สวัสดีครับ ในซากปรักหักพังของบ้านเมืองจากวิกฤตการณ์ในช่วงที่ผ่านมา มีชะตากรรมชีวิตของผู้คนมากมาย ตกหล่นอยู่ในนั้น ชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งเหมือนถูกจับเป็นตัวประกัน ตลอดช่วงระยะเวลาที่มีการชุมนุมที่แยกราชประสงค์
ไม่แน่ใจว่าชีวิตจะยังอยู่ได้ยาวแค่ไหน แต่ที่แน่ ๆ ที่เรายังอยู่กันได้เพราะว่าความรับผิดชอบ
แล้วลูกเราต้องโตมา generation ใหม่มา อยู่กับสังคมที่ซื้อได้ด้วยเงินน่ะ เรารับไม่ได้
ผู้ประกอบการลูกจ้างและผู้คนที่ทำมาหากินเกี่ยวข้องอยู่ในย่านราชประสงค์ มีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากสิ่งที่เกิดขึ้น คนเหล่านั้นรักประเทศไทยน้อยลงหรือไม่ จากสิ่งที่เกิดขึ้น คนเหล่านั้นจะรักษาศรัทธาในความดีงาม และความเชื่อมั่นที่มีต่อเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมได้อย่างไร ถึงวันนี้บนเส้นทางของการกลับมาสู่ชีวิตใหม่ คนเหล่านั้นต้องเผชิญกับอุปสรรคอะไรขวางกั้นอยู่บ้าง ร่วมหาคำตอบคนวงในวันนี้ครับกิจการที่ทำอยู่คืออะไรฮะ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่ชั้น 7โซนหน้าเซ็นนะคะ
ร้านอาหารไทยค่ะ
นะ
ค่ะ
อยู่ที่
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 ค่ะ ชื่อร้านพันโค
กิจการเป็นไงบ้างฮะ
ดีมาก มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่ชอบไปทาน สวัสดีค่ะ จะ ร้องเรียนเกี่ยวกับ ที่รัฐบาลมีประกาศไว้ว่าจะมีเงินช่วยเหลือให้กับ พนักงานที่ประสบภัยที่ไฟไหม้อะค่ะ
พอ ร้านถูกเผาไปแล้ว ช่วงนี้งานหลักก็คือต้องมาทำเอกสารอะไรพวกนี้
ต้องตามเรื่องให้กับพนักงาน ต้องตามเรื่องให้กับทางร้านว่าเราจะได้เงินชดเชยไหมตามที่เขาสัญญาไว้
ลูกจ้างมีทั้งหมดกี่คน
20 กว่าคน
20 กว่าคน ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนกันบ้าง
อุบลราชธานี อุดรธานี กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม นครสวรรค์ อ่างทอง ต่างจังหวัดทั้งหมดนะ
พอร้านถูกเผาไปแล้วแล้วลูกจ้างไปอยู่ที่ไหนกัน
บางคนที่อยู่กับ เพื่อนหรือพี่สาวหรืออะไรก็ยังอยู่ที่กรุงเทพแต่เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะติดต่ออะไรเนี่ยจะลำบาก แล้ว น้องที่ทำงานกับเราส่วนใหญ่ จะมีโทรศัพท์มือถือแต่เป็นแบบเติมเงิน พอมีเหตุขัดข้องเรื่องเงินเดือนเรื่องรายได้ก็จะไม่ค่อยมีเงิน ก็จะ โทรศัพท์เข้ามาหาเราแล้วให้เราโทรกลับให้เราตามเรื่องให้ ก็ต้องช่วยกัน เพราะว่าตกลงกันไว้ว่าถ้าเปิดร้านได้จะมาทำงานกันอีก
แล้วที่ร้านนี่มีพนักงานมีอะไรกี่คน
มีพนักงานในร้านนะคะที่อยู่ในร้านเนี่ยประมาณ30 คนแล้วก็มีทีมงานอะไรอีกก็ประมาณอีก5-6 คน อืม
ยังจำความรู้สึกวันที่เปิดร้านใหม่ๆได้ไหมฮะ
จำได้มันตื่นเต้นมากอะมันแบบมันรู้สึกว่าเออเนี่ยเรามีแบบร้านอาหารในห้างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออแล้วเราก็ทุ่มเทตอนแต่งร้านเราก็ไปดูทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันก็แบบเออมันมีความสุขอะวันที่แบบเวลามีลูกค้ามา เข้ามาชิมร้านอามาชิมอาหารเราอะไรอย่างเงี้ย
อยู่กับการได้รับรู้ว่าไอ้ร้านที่เราสร้างมาร้านที่เราไปเปิดด้วยความดีใจ จนมาวันหนึ่ง มันหายไปในเวลาชั่วข้ามคืนเนี่ยอยู่กับการรับรู้อย่างนี้เนี่ยด้วยความรู้สึกยังไง
อืม
บอกกับตัวเองว่ายังไงถึงผ่านในแต่ละวันไปได้แต่ละวันไปได้
คือตั้งแต่วันแรกเลยที่ร้านไฟไหม้อะนะคะคือ โชคดีที่แบบคุณแม่เนี่ยเป็นคนเข้มแข็ง คือเขาก็แบบคือความรู้สึกที่มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ตอนที่มันโดนห้างมันโดนปิดไง แต่ว่าคุณแม่ก็บอกว่า เราต้องแบบ เสียสละเพื่อว่าบ้านเมืองเราจะได้แบบ ได้คนดีๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจะ แล้วคุณแม่เชื่อว่ายังไงแล้วอะ ความดีมันต้องชนะ แล้วเราก็น่าจะ เราเสียสละตรงเนี้ย ลูกเราอะ ที่จะกำลังจะเติบโตขึ้นน่ะเขาจะต้องอยู่ในสังคมที่ดี พอทีนี้คุณแม่เขาเป็นคนเข้มแข็งมาก
ตอนนั้นคือตอนที่เริ่มมีการชุมนุมยังไม่มีการเผาอะไร
ใช่แล้วแม่ก็แบบเออไม่เป็นไรหรอกเราเสียสูญเสียรายได้ตรงนี้นะเพราะว่า ทุกวันเรามีรายจ่ายอะ เราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยรายจ่ายเราต้องจ่ายทุกวันพนักงานอีกที่เราต้องเลี้ยงดูเขาเราต้องเลี้ยงเขาต่ออะเขาเองเขาก็ไม่มีเงินน่ะเขามาทำงานทุกวันเขามีทิปกลับบ้านเขามากินข้าวที่ร้าน แล้ววันหนึ่งเขาไม่มีงานทำแต่เราก็ต้องเลี้ยงดูเขาต่อไป เรายังแบกรับค่าใช้จ่ายอยู่ ยังมี พวกวัตถุดิบต่างๆที่เขามีการเรียกเก็บมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ถึงขนาดว่าวันที่ไฟไหม้ไปแล้วอะ บริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทเครื่องดื่มอะเขายังโทรมาบอกว่าเนี่ยสต็อกยังเหลือที่ร้านเรา อีก3-4หมื่นอะเขาจะมาเก็บเงิน เออแล้วแต่คุณแม่เขาเป็นคนเข้มแข็งอะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกในเมื่อเราแบบเรายังมีแรงทำ เราสามารถที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
คือมันตื้อจริงๆนะมันตื้อแต่ว่าอย่างที่เรียนคือว่ามันเศร้าแต่มันไม่ได้ออกมาเป็นร้องไห้ฟูมฟายเพราะว่า มันไม่ใช่เสียใจแบบที่จะร้องไห้ค่ะแต่มันเสียใจแล้วมันอึ้งหนักอยู่ข้างใน
เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม พยายามทำความเข้าใจ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอ่ะ พยายาม ทำความเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจเพราะว่าด้วยเหตุและผลเนี่ยเราเป็นร้านอาหารนะเขาจะเผาเพื่ออะไรเราอยู่ถึงชั้น7เขาเผาได้ยังไงถ้าเราเห็นรูป ซึ่งเราต้องเตรียมเนี่ยค่ะที่จะต้องไปขอ เคลมประกัน และเราต้องเตรียมรูปทั้งก่อนและหลัง มันก็เศร้าทุกครั้ง มันไม่ใช่ว่าเศร้าแบบร้องไห้ฟูมฟายหรืออะไรนะคะแต่ว่ามันเศร้าที่ว่า แล้วมันจะเริ่มยังไง แล้วจะไปกันทางไหน จะ มันไปไม่ถูก แต่พอเรามาดูในเอกสารในรายละเอียดซึ่งเราจะต้องทำตามว่าเขาขออะไรมาบ้างอย่างไรบ้าง แล้วมาดู ในกรมธรรม์ มันไม่เศร้าแล้วนะคะแต่มันก็ยังไปไม่ถูกเพราะว่า หนทางที่จะได้เงิน มันน้อยจังเลย มันแคบจังเลยต้องมานั่งอ่านทานโทษนะคะ ค่ะลุงรัตดา กำลังไปรับลูกชิ้นให้ค่ะ ไม้ พริกสดใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้พี่เขาเอาไปส่งให้พร้อมลูกชิ้น โอเคค่ะ ลูกค้าเยอะยัง โอเคงั้นเดี๋ยวรีบไปให้นะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ พอดีต้องขอประทานโทษปิดมือถือไม่ได้เพราะจะมีน้องที่ว่าเราไปเปิดบูธขายของที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ไม่เป็นไรฮะ <laughs>
เขาจะต้องโทรเข้ามาแบบเดี๋ยวขาดอะไรต่ออะไร
เอาทุกวันนี้ไปเปิดบูธขายของฮะ
คือทางเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาช่วย นะคะโดยการที่ว่าเขาจะมีตึกที่เป็นสำนักงานเนี่ย เขาจะมีทำบูธให้ 3x3 นะคะ แล้วก็ไปขายของก็แล้วแต่ว่าจะขายอะไรซึ่งส่วนที่เขาช่วยเนี่ยเขาไม่เก็บอะไร
บางคนเขา ก็มองแล้วเขาก็มองอีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าคนถึงขั้นเป็นเจ้าของร้านได้มีร้านหรูๆอะไรเงี้ยก็คง แค่นี้เสียแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสียสละ ก็ ไม่ต้องเรียกร้องอะไรมากหรอก
รู้สึกเจ็บทุกครั้งนะที่เราเวลาที่เราเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตอะแล้วคนจะเขียนว่าเออไม่เป็นไรหรอกร้านพวกเนี้ยยังไงก็ต้องมีคนช่วยอยู่แล้ว ยังไงห้างก็ต้องช่วยเพราะว่าเขามีอำนาจอยู่แล้วเขามีเงิน เราไม่ต้องห่วงเขาหรอก แต่จริงๆอะร้านเนี้ยเราทำขึ้นมาด้วยเงินสด ที่เราจ่ายเขา ไม่ได้กู้ธนาคารเลยเงินทั้งหมดเลย20 กว่าล้านมันหายไปหมดเลยอะ มันไม่ใช่ว่ารวยแล้วหรืออะไรนะแต่ว่า ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนอะนี่เป็นเงินคือทุกวันนี้เราประกอบอาชีพสุจริตนะคุณสันติสุขเข้าใจป่ะคือ เงินที่เราทำเนี่ยเราหามาด้วยความสุจริตเราทำงานทุกวันเราใช้แรงกายแรงใจเหมือนกับคนอื่นๆทั่วไปอะ กำไรที่ทุกคนคิดว่ารวยแล้วอะไรแล้วนั่นคือเราจ่ายภาษีไปตามอัตราก้าวหน้าเพราะว่านี่คือความยุติธรรมในระบอบประชาธิปไตยถูกไหม เราจ่ายภาษีอะ แล้ว แต่ว่าเราเชื่อว่า ถ้าวันนี้เราสูญเสียเงินก้อนนี้ไป แล้วคนที่เขาทำกับเราขนาดนี้ เขาโดนลงโทษตามกระบวนการยุติธรรม เราก็ถือว่าคุ้ม ดีกว่าให้เขาพ้นไปรอดไปแล้วลูกเราต้องโตมาเจเนอเรชันใหม่มา อยู่กับสังคมที่ซื้อได้ด้วยเงินน่ะ เรารับไม่ได้
คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น จะหาคนรับผิดชอบได้ยังไง
พวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้ 75 ซีซีถึง 1 ลิตร ถ้าเรามา 1 ล้านคนในกรุงเทพมหานคร มีน้ำมัน 1 ล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน
ไอ้เรื่องแต่กลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
แน่นอน
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัด ฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบอะไรตัดสินใจได้ทันที
ผมเนี่ยสมัยเด็กๆเป็นคนขี้ตกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผมนั่งฟังอะไรของผมเพลินๆหรือผมเพลียแล้วผมหลับอยู่ดีๆแล้วมีตูมตามขึ้นมาผมสมัยเด็กนี่เวลาตกใจชอบวิ่งเข้าห้างครับ คือมักจะบอกว่าใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ตกใจตรงนั้น เช่นอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์ก็ตกใจเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ใกล้เกสรก็ตกใจเกสรอยู่ใกล้พารากอนก็ตกใจพารากอน ทีนี้ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับพอตุ้มตุ้มตุ้ม smart bomb ทหารเข้ามาคนหลายหมื่นคนเป็นแสนต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างตกใจวิ่งชนข้าวของในห้างเขาละเนระนาดไปหมด แล้วคนเสื้อแดงตกใจวิ่งชนของแพงเท่านั้นนะครับ คนเสื้อแดงเวลาตกใจนี่ผมสังเกตนะ พฤติกรรมพวกนี้เวลาตกใจมักจะไม่วิ่งลงชั้นซุปเปอร์มาร์เก็ตไปสะดุดแฟบสะดุดเรียดไม่มีครับอย่างน้อยก็คริสเตียนดีออร์ บางคนแปลกครับตกใจวิ่งเข้าร้านเครื่องทองเครื่องเพชรวิ่งเข้าร้านจิวเวลรี่ และผมก็ไม่รู้ว่ากฎหมายจะเอาผิดคนเสื้อแดงได้ยังไงก็เขาตกใจ
คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น จะหาคนรับผิดชอบได้ยังไง
เรายังเชื่อว่ารัฐบาลน่าจะทำได้อะ การมันร้ายแรงมาขนาดนี้แล้วเนาะ น่าจะมีคน กระบวนการยุติธรรมอะรัฐบาลอย่างเงี้ย <coughs> ถ้า ทำไม่ได้เนี่ย ถ้าทำไม่ได้เนี่ย ระบอบประชาธิปไตยอยู่ที่ไหนอะ กระบวนการยุติธรรมอยู่ที่ไหน แค่นี้เอง
นั่นก็คือสิ่งที่มัน เสียหายไปแล้วไม่ว่ายังไงนั่นก็คือสิ่งที่เสียหายไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่ยังอยู่วันนี้ก็คือชีวิตเรายังอยู่ ชีวิตของคนที่ร่วมงานกับเราลูกน้องเรา ก็ยังต้องอยู่ต่อ
ที่เรายังอยู่เราไม่แน่ใจนะว่าเราจะเรียกชีวิตไหม เพราะว่า ชีวิตเนี่ยจะดำรงอยู่ได้เนี่ยต้องมีปัจจัยอื่นมาเสริม แน่นอนต้องมีเงินเพราะว่าเงินต้องไปแลกอาหารแลกอะไรทุกอย่าง บ้านจะยังมีไหมรถจะยังมีไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าชีวิตจะยังอยู่ได้ยาวแค่ไหนแต่ที่แน่ๆที่เรายังอยู่กันได้เพราะว่าความรับผิดชอบ ต่อคนอื่นที่ต้องพึ่งพาเรา
มันหลายส่วนมันมีหนึ่งส่วนที่รัฐบาลบอกว่าจะช่วยเหลือ สองส่วนที่เราไปทำประกันภัยไว้ แล้วก็สามส่วนที่ พยายามที่จะหาเอาคนที่เขาเป็นคนทำผิดเนี่ย ไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเขา
ตอนที่ร้าน เสียหายใหม่ๆเราก็มีความหวังในเรื่องของเงินประกันว่า เราอะประกันไว้ ในวงเงินที่ค่อนข้างสูง แล้วการที่เราโดนเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยคุณสันติสุขเข้าใจป่ะว่าเราอะอยู่เฉยๆอะ ในพื้นที่ ที่โดนเขามาชุมนุมแล้วก็ทะเลาะเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกลับไป
แล้วเหตุผลที่ประกันเขายังไม่จ่ายคืออะไร
คือเขาบอกว่ามันเป็นการก่อการร้ายซึ่งจริงๆเราประกันแบบ all risk ก็คือ ประกันทุกประเภท <coughs> ให้ครอบคลุมแต่ เมื่อการมีการชี้แจงมาว่าก่อการร้ายเนี่ยไม่ครอบคลุมตรงนี้เนี่ย เขาก็เลยไม่จ่าย
เราได้เงินช่วยจากกทม 10,000 บาท เมื่อวานนี้ นะคะ เรากำลังจะได้เงินช่วยจากรัฐบาล 50,000 บาทวันนี้ นอกนั้นแล้วเราไม่ทราบว่าเราจะได้อะไรอีก แต่ว่าส่วนที่เราได้มา 60,000 บาท กับ การที่เราไม่มีรายได้เลยตั้งแต่วันที่ 3 เมษา จนถึง พฤษภาที่เขาเผา เราจ่ายเงินเดือนพนักงานไปแล้วนะคะ 2 เดือน เมษากับพฤษภาเดือนละ 200,000 กว่าบาท ความช่วยเหลือตัวเนี้ย ทุกคนจะบอกว่าเป็นความช่วยเหลือจากรัฐบาลจากกทม แต่ในมุมมองเรามองว่าเป็นความช่วยเหลือจาก คนไทยด้วยกัน เพราะว่าเงินที่เขาเอามาให้เราอะเป็นเงินจากคนไทยพวกเรานี่แหละ ที่ทำมาหากินกันนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือคนทำงานเขาเสียภาษีมา แล้วเขาก็เอาเงินตัวเนี้ย มาช่วยเรา แต่เพียงแต่ผ่านการตัดสินของรัฐบาล
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้เนี่ย มันทำให้เรา รักประเทศนี้น้อยลงไหม
เราไม่ได้รู้สึกว่า เพื่อนร่วมชาติไม่ดี แต่กลับกันนะก็เรารู้สึกว่าเรามีอะไรที่เราช่วยเหลือได้เราต้องช่วยเหลือ แล้วก็ไม่เคย รู้สึกว่า เราถูกทำร้ายแบบ โดยคนในชาติเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุเชื่อว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ย มันน่าจะมาจาก คนแค่กลุ่มเดียว ที่เห็นแก่ตัวที่มีความไม่รักประเทศที่มีความอกตัญญูต่อแผ่นดิน แต่คนหมู่มากและคนส่วนใหญ่ยังรักแผ่นดินอยู่ ยังเทิดทูนพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ น้ำจิตน้ำใจของคนไทยอ่ะ เป็นสิ่งที่มันไม่น่าจะเลือนหายไป
เรามองว่าประเทศเราน่าสงสารนะ ที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เป็นประเทศที่น่าอยู่ อยู่สบาย คิดว่าถ้าทุกคนรับผิดชอบและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แล้วก็ ใช้เหตุและผล ไตร่ตรองก่อน วิเคราะห์ก่อน อะไรที่มันยุ่งๆหนักๆมันก็ไม่หนักมากนะ อย่างเราเราว่าเราหนักนะคะแต่มันยังไม่หนักมาก เรายังคิดว่าเราจะมีหนทาง ที่จะเดินต่อไปเพียงแต่ว่าหนทางจะ ลำบากมากหรือน้อย
เราแล้วก็ครอบครัวเราอะเรายังศรัทธา ในความดีนะเรายังเชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกคน มีความดีอะ เออแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความ ที่ อาจจะเรื่องของการศึกษา เรื่องของมันอาจจะเป็นวิบัติในช่วงนี้แต่ว่าพื้นฐานของมนุษย์ มนุษย์เนี่ยมีความดีแล้วเราก็เชื่อว่า ความดีอะ แล้วความถูกต้องอะ มันไม่ตายอะมันจะต้องอยู่กับเรานี่แหละเพราะว่าถ้าเราหมดศรัทธา แล้วเราจะสอนลูกเรายังไง เราจะกล้าพูดได้เต็มปากเหรอว่าลูกต้องทำความดีนะในเมื่อถ้าเราตัวเราเองยังหมดศรัทธาในความดีความถูกต้อง
มันทำให้เรายังพอมองเห็นทางออก พอมองเห็นว่า มันจะดี สึนามิยังดีขึ้นเลย ทั้งๆที่เขาไม่เหลือเลย